สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาเมาส์มอยก่อนชกศึกวันใหญ่เลขท้าย 3 ตัวนะครับศึก ONE 167 จะจัดวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนนี้นะครับ เริ่มเช้าตรู่คู่แรก 7 โมงเช้านะครับ เป็นวันใหญ่แบบตัวเลขที่กลับมาจัดในไทยอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายปี และกลับมาจัดที่ Impact Arena นะครับที่สามารถจุคนได้มากกว่าสนามมวยเวทีลุมพินี บรรยากาศเก่าๆที่สนามนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แฟนมวยที่ซื้อบัตรเข้าชมโปรดระวังอยู่เรื่องเดียว นั่นก็คือเรื่องระวังไปผิดสนามนะครับ ไม่ใช่จัดที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะ อันนี้ย้ำเลย และวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงคู่มวยคนไทยและก็คู่อื่นๆที่น่าสนใจก่อนชก ซึ่งคู่สำคัญสำคัญก็ได้ทำคลิปแยกพูดโม้ไปเยอะมากแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพอประมาณไม่ให้ซ้ำมาก มวยไทยแบนตัมเวทโยฮันเอสตูปินันเจอกับซาเฟอร์ซายิก คู่นี้ต้องพูดถึงนะครับโยฮันเอสตูปินันคือมวยโคลัมเบียที่เพิ่งชกในศึก ONE ลุมพินีมาหมาดๆน็อกญี่ปุ่นยกหนึ่งมาแบบสวยงามเลยนะครับ ก็ได้คิวชกวันใหญ่ต่อทันที นี่คือนักมวยที่ชกในวันใหญ่นะครับ ที่ตอนแรกจะประกบเจอกับเสกสรรในตอนแรก แต่ว่าติดปัญหาบางประการทำให้ไม่ได้ชกกันนะครับเสกสรรก็ไปหาคู่ชกใหม่ การมาในภาคนี้ในศึกวันใหญ่นี่ก็ตามตรงตามที่เขาเซ็นสัญญาเข้ามาชกนะครับ เจอกับซาเฟอร์ซายิกนะครับ คนนี้คือคนที่แพ้วลาดิเมียร์คุชมินมาในศึก ONE ที่กาตาร์ ความร้อนแรงอยู่ที่เอสตูปินันนะครับ อันนี้ต้องจับตามองเลย แล้วก็เขาให้สัมภาษณ์ที่ ONE ลุมพินีมาล่าสุดกล่าวถึงน้องชายด้วย ที่ทำให้มีวันนี้นะครับ ก็เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในฝาแฝดนะครับ เป็นพ่อฤทธิ์พ่อเรืองแห่งโคลัมเบียนั่นเอง อนาคตแฝดคนน้องจะมาชกอีกคนหรือไม่นี่ก็ไม่แน่นะ มวยไทยฟลายเวทโจฮันกาซาลี่เจอกับเหงียนตรันดุยงัด ไอหนูบากิจากมาเลเซียนะครับ โจฮันกาซาลี่ไฟต์ล่าสุดก็น็อกเอ็ดการ์ทาบาเลส แทบไม่เหนื่อยเลยนะครับล้วงลำตัววัยรุ่นทำอุปกรณ์ลงไปกองยกที่ 1 ส่วนเหงียนตรันดุยงัดนี่ก็โดนเดนิสพูลิสน็อกมาในยกที่ 2 ใน ONE Fight Night ครั้งที่ 17 มาเจอกับโจฮันเด็กระเบิดณนาทีนี้นะครับเหงียนตรันดุยงัดมีแววว่าจะโดนงัดสูงมากๆ สิ่งที่โจฮันต้องสู้นั่นก็คือน้ำหนักตัวของตัวเองนะครับวัยเจริญเติบโตแบบนี้ การจะเป็นมวยเด็กระเบิดระดับยอดไอแอดหรือว่าจะเป็นแชมป์ในรุ่นฟลายเวทเอาให้อยู่นานๆตลอดกาลนั้นมันยาก และไฟต์ที่น็อกทาบาเลสไม่ได้โบนัสก็เพราะสาเหตุเรื่องน้ำหนักนี่แหละ ดังนั้นด่านแรกก่อนที่จะไปงัดกับเหงียนตรันดุยงัดเนี่ยก็ต้องงัดกับน้ำหนักตัวเองก่อน MMA อะตอมเวทเดนิสซัมโบนกาเจอกับโนเอลกรองชอง คู่เอกในตอนแรกนะครับ กลายมาเป็นคู่ประกอบของรายการ เดนิสซัมโบนกาที่เพื่อนรักสแตมนะครับที่จะต้องชิงแชมป์ป้องกันแชมป์กันเนี่ย แต่ทว่าเมื่อมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาจากการฝึกซ้อมในช่วงท้ายๆของสแตมนะครับสแตมก็ต้องถอนตัวออกไป เดนิสมาเจอมวยแทนอย่างโนเอลกรองชองสาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ที่โดนเกมกำปล้ำของซาวดะแพ้มาหมาดๆนะ ถ้าตามชื่อชั้นเนี่ยเดนิสเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ ต้องชนะให้ได้ เพื่อที่จะเป็นตัวยืนในการชิงแชมป์เฉพาะกาล MMA อะตอมเวทในอนาคต ถ้าศึก ONE จะจัดขึ้นมานะครับในระหว่างที่สแตมจะหายไปหลายเดือนหรือว่าเกือบ 1 ปีหลังจากนี้ เดนิสก็ต้องเอาชนะเพื่อรักษาสิทธิ์นี้นะครับเผื่อจะได้ชิงแชมป์เฉพาะกาล คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องเจอกับมาซาอากิโนอิริ สิทธิชัยที่ก็เพิ่งแพ้มารัตกิกอเลียนนะครับโดนน็อกมาในศึก ONE ใหญ่ที่ญี่ปุ่น มาเจอกับมวยญี่ปุ่นที่เรียกได้ว่าตลอดการชกคิกบ็อกซิ่งทั้งชีวิตของสิทธิชัยเขาไม่เคยเจอนักชกญี่ปุ่นมาก่อน และนี่ก็จะเป็นการประเดิมของมาซาอากิโนอิรินะครับแชมป์ K1 ชาวญี่ปุ่นที่เซ็นสัญญามาสู่สังกัดใหม่ศึก ONE Championship ก็มาชกครั้งแรกเจอกับสิทธิชัยเลยนะครับถ้าเอาตามฟอร์มหรืออะไรต่างๆเนี่ยณนาทีนี้ก็ผมมองว่า 50-50 อะโนอิริจะเปิดตัวได้ว้าวขนาดไหนนะครับจะสมกับการที่มีภาพของเขาปรากฏเป็น choice ให้แฟนๆขบคิดว่าใครเหมาะสมที่จะลงแข่งศึกเฟเธอร์เวทเวิลด์กลางปี ที่ศึก ONE จะจัดในปี 2024 นี้นะครับมาซาอากิโนอิริก็ปรากฏภาพขึ้นมาเป็น1ใน 4 นักมวยที่ศึก ONE Championship จั่วออกมาก่อนถ้าเขาเอาชนะสิทธิชัยไฟต์นี้นะครับก็แทบจะชัวร์เลยอาจจะได้เป็น1ใน 8 คนแน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติสิทธิชัยชนะขึ้นมาบ้างเนี่ย ก็จะไปถ่วงดุลให้ศึก ONE Championship นั้นขบคิดนะครับว่าจะตัดใครออกดีจะเอาใครเข้าไปดี หรือสุดท้ายแล้วก็เอาเข้าไปทั้ง2คนอยู่ดีนะครับก็ทั้ง2คนก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีชื่อในมวยรอบนี้ไหม มวยไทยแบนตัมเวทเลียมแฮร์ริสันเจอกับคาซุกิคิตาโนะ เลียมแฮร์ริสันนะครับคาอยู่ในรองอันดับ 5 ยังไม่หลุดจาก ranking แล้วก็ไม่ได้ชกมาเกือบ 2 ปีนะครับไฟล่าสุดก็แพ้น้องโอนะครับโดนเตะตัดขาเตะเจาะยางแพ้แล้วก็หายไปยาวเลยก็มีไปจัดรายการมวยของตัวเองบ้าง แล้วก็มีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลซะส่วนใหญ่นะครับฝีปากนี่ไม่ธรรมดาหรือว่าให้ทัศนคติคู่มวยไหนก็ตามเนี่ยก็เรียกได้ว่าคารมนี่ดีมากเลยจะเจอกับมวยญี่ปุ่นนะครับคัตสึกิคิตาโนะก็เลียมแฮร์ริสันล้างเวทีไป2ปีนะครับก็อาจจะมีผลนะอายุก็38แล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าความฝันของเขาที่จะขอเจอกับเสกสรรแล้วก็อาจจะแขวนนวมเลยเนี่ยบอสชาตรีจะสร้างฝันให้เขาเป็นจริงหรือไม่ คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทรถถังจิตเมืองนนท์เจอกับเดนิสพูลิสนี่จะเป็นไฟต์ปูทางของรถถังให้ไปเจอกับทาเครุไซกาวะในครั้งต่อไป ศึกนี้นะครับมาซาอากิโนอิริเดินทางจากญี่ปุ่นมาที่ไทย ทาเครุก็ร่วมเดินทางมาด้วยนะครับเป็นแก๊งญี่ปุ่นแก๊งนี้ ซึ่งถ้าเกิดรถถังเอาชนะเดนิสพูลิสนะครับก็จับตาดูให้ดีๆเลยศึก ONE อาจจะส่งทาเครุ ขึ้นไปบนเวทีไปดวลไมโครโฟนกับรถถังหรือเปล่าหรือเอาให้ยืนจ้องหน้าจมูกจ่อติดๆกันหายใจใส่หน้าหายใจซึ่งหน้าฟูดฟาดเอาลมหายใจกระทบหน้ากันเลย เอาเป็นว่าเอาที่ไฟนี้ก่อนนะครับเดนิสพูลิสชายที่ตะโกนชื่อเรียกรถถัง โดยล่าสุดนะครับเดนิสพูลิสก็ไปออกรายการของอองตวนแล้วก็ให้สัมภาษณ์สารภาพมาแล้วนะครับว่าไอ้ที่โมโมมาเนี่ยก็เพราะเรียกความมั่นใจของตนเองแล้วก็รถถังก็เป็นนักชกคนโปรดเขาพูดไปเพราะอยากจะชกกับคู่ชกให้สนุกเพื่อให้แฟนมวยก็เรียกได้ว่าเป็นการ entertain นะฮะซึ่งกลวิธีแบบนี้นะครับก็ได้ผลนอกจากบอสชาตรีจะจัดให้เจอกับรถถังสมใจแล้วนะครับก็ยังสร้างความสนใจให้กับแฟนมวยมากมายประโยคเด็ดของเขาก็มีมากมายจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผมไม่เหมือนคนอื่นๆที่เขาเคยเปิดหน้ารับอาวุธผมไม่เคยกลัวใคร ผมจะเร็วแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเขาแน่นอน ผมจะทำให้รถถังขายหน้า รถถังจะไล่ตามไม่ทัน เขามีแค่บูดุดัน ผมจะเตะกรามเขาเลย และอีกเยอะแยะไปหมดนะฮะ ซึ่งคำเดียวของรถถังที่สวนกลับแต่ว่าเรียกได้ว่าได้ใจอ่ะก็คือ you die นั่นก็คือมึงตาย ก็เป็นสีสันของทั้งสองคนนะครับ ต่างคนก็ต่างเข้าใจกันและกันนะครับ ไม่ได้โกรธไม่ได้อาฆาตพยาบาทกัน ถือว่าเป็นสงครามจิตวิทยา แล้วก็ในส่วนของพูลิสก็เป็นการเรียกความกล้าเรียกความมั่นใจ จะจบอย่างไรนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะรู้กันแล้วนะครับ แต่ที่แน่ๆเดนิสพูลิสนะครับหลังการชกก็คงจะฟินแล้วก็เคลิ้มไปทั้งปีทั้งชาติแน่นอน เพราะว่าสมใจละในการมาศึก ONE อยากดวลกับรถถัง อยากเจอกับรถถัง คู่เอกชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับตะวันฉายพีเคแสนชัยเจอกับโจณัฐวุฒิไฟต์นี้นะครับก็เป็นแบบที่แอดมินวิเคราะห์ไปนะครับก็เป็นผลพวงมาจากไฟต์ก่อนหน้าที่โจณัฐวุฒินะครับทำผลงานได้ดีเกินคาดกว่ามวยแทน บวกกับความนิยมชมชอบของแฟนมวยที่มีต่อโจมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้บุญญาธิการบารมีของโจนั้น เพิ่มพูนจนถึงขีดสุดนะครับจนเข้า ranking แล้วก็มาสู่การได้ชิงแชมป์มวยไทยในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณงามความดีของโจนะครับศึก ONE ก็ให้โอกาสโจ เป็นนักมวยชาวไทยที่มีความซื่อตรง บริสุทธิ์ใจเรียบง่ายมีเสน่ห์นะครับเหมือนกับคุณฉุยหนังสมัยก่อนที่ผมเคยดูอ่ะ ทั้งนี้นะครับสองคนนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มมวยไทยเพื่อแสดงตัวตนนะครับว่าจะมีสิทธิ์แข่งคิกบ็อกซิ่งเวิลด์กลางปีไหม อันนี้ไม่งงกันเนาะเพราะว่า 2 คนนี้เนี่ยอาจจะเป็น 2 ใน 8 คนที่แข่งคิกบ็อกซิ่งเวิลด์กลางปีก็ได้ ซึ่งผมคาดว่าบอสชาตรีก็มีคำตอบในใจแล้วล่ะว่าจะให้ใครลงหรือว่าให้ทั้ง 2 คนลง ฝั่งตะวันฉายนะครับล่าสุดก็มีคลิปสัมภาษณ์ของคุณพ่อของตะวันฉายนะครับก็คุณพ่อก็บอกว่าก็เตือนลูกนะครับว่าอย่าประมาทพี่โจเขาก็เรียกได้ว่ามืออาชีพไม่ประมาท แล้วก็วางตนได้ดีมากๆนะครับทั้งคุณพ่อและก็คุณลูก ตะวันฉายก็เพิ่งป้องกันแชมป์กับซุปเปอร์บอลในกติกามวยไทยมาแบบเดือดๆนะครับไฟท์ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าแข็งไปทุกซอกทุกมุมนะครับโจณัฐวุฒิก็ยอมรับแบบหล่อๆนะครับว่าไม่รู้จุดอ่อนของตะวันฉายอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าแข็งโป๊กไปหมด ไฟต์นี้นะครับไม่ว่าจะจบลงอย่างไรจบแบบปกติหรือว่าจบแบบช็อกโลก คู่นี้ก็จะเรียกเสียงปรบมือกึกก้องแน่นอนนะครับไม่มีตำหนิใดๆเลย หล่อทั้งสองคนหล่อคนละแบบ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีนักกีฬากติกาปล้ำจับหักล็อกนะครับ Submission Grappling ลงแข่งขันแบบเป็นการท้าทายความสามารถตนเองอีก 2 คนนะครับ เริ่มที่ไมกี้มูซูเมกี้นะครับแชมป์รุ่นฟลายเวทจะลงแข่งรุ่นแบนตัมเวทขยับขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นเจอกับกาเบรียลซูซ่าจากบราซิล คนนี้นะครับเคยเอาชนะ Submission ไมกี้มาแล้วนะครับเป็นรายการก่อนหน้าที่ศึก ONE Championship จะมีกติกานี้แข่งขึ้นมานะครับก็เอาชนะไปในนาทีที่ 11 จากการแข่งขัน 15 นาที ส่วนรายการศึก ONE นะครับแข่งแค่เพียง 10 นาที ก็ไม่รู้นะครับว่าผลจะจบลงอย่างไร อีกคนก็คือเคทลูทโลนะครับแชมป์ Submission Grappling รุ่นไลท์เวทจะประเดิมลงแข่งกติกา MMA เป็นครั้งแรกในชีวิต จะเจอกับเบลคคูเปอร์นะครับถือว่าเป็นความกล้าหาญที่เขาก้าวมาสู่กติกา MMA ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าโดนเตะโดนต่อยเข้าไปเนี่ยจะเป็นอย่างไร ซึ่งสำหรับเรื่องการปล้ำจับหักล็อกเนี่ยเขาสบายตัวอยู่แล้ว เอาล่ะอีกแค่ไม่กี่วันนะครับศึกนี้เป็นศึกใหญ่แบบดั้งเดิมของศึกวันนะครับก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในบรรยากาศสนามเดิมที่ Impact Arena นักมวยตามโปรแกรมณตอนนี้นะครับก็ขอเถอะนะอย่าได้บาดเจ็บหรือว่าเจ็บป่วยจนถอนตัวกันก็ขอให้ค่าน้ำค่าน้ำหนักตัวผ่านด้วยผ่านเกณฑ์กันทุกคนถึงแม้จะน่าเสียดายนะครับที่ว่าคู่สแตมไม่ได้ป้องกันแชมป์ก็ตามนะครับตามโปรแกรมเดิมแต่คู่อื่นๆก็น่าสนใจอยู่นะ แฟนมวยที่ซื้อบัตรเข้าไปชมนะครับอย่าไปผิดสนามล่ะ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ